ทำปลาทูมันค่ะ
ส่วนผสมปลาทูและมัน ฮ่าฮ่าฮ่าล้อเล่น
วันนี้ทำปลาทูมันค่ะ
ทำปลาทูมันค่ะ ทำปลาทูมันค่ะ
แช่ปลาทูในน้ำเกลือไว้หนึ่งคืน หลังจากนั้น แขวนให้ปลาให้น้ำหยดออกจากตัวปลา เอาเชือกผูกหาง รอน้ำแห้งจากตัวปลาค่ะ กันนะคะว่าปลาที่เรารอสะเด็ดน้ำใช้ได้หรือยัง หมาดดีแล้วค่ะใช้ได้แล้วค่ะ หมาดแห้งสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเวลาจะทานเราก็เอามาทอดนะคะ
Okay. Yeah.